ขอโทษนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอโทษขอโทษที่ให้รอนะคะ
จ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้เลยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รอได้เสมอค่ะ
ตามมา
นี่
โอ้โห
ซ้
ครับ
ว่างช่วงนี้พี่ว่าง
เพลงนะ
วันนี้มีแต่พี่ๆที่เขาอยากจะมาดูเรานะ
ครับ
ำครับ
พี่ตี
จ้า
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
พี่ฝนพี่ฝนพี่ฝนฝนพี่ฝนยังไงพี่
อ่า
เออแซนต้าไม่เป็นไรเพราะว่าสองฝั่งสองฝั่งเรา
ฝนยังไงเพิร์ดว่าสิ
balance ไปแล้วพี่แจ็คกับพี่หนุ่ม ไม่เอียงข้างไหน
ขอบคุณขอบคุณพี่ๆทุกคนมากเลยนะครับที่มา
จริงต้องขอบคุณมากเลยขอบคุณมากครับ
อ่าเริ่มเลยนะคะพอเออสวัสดี
ใช่ครับ
ครับ
จ้า
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีเป็นทางการก่อนครับ
ครับสวัสดีครับ
ไม่เป็นไรหรอก
เป็นไงบ้างคะแบบตื่นเต้นไหมเอ่ย
ตื่นเต้นมากนะเพราะว่าถือว่าเป็นคอนเสิร์ตแบบคอนเสิร์ตแรกของ
โอ้ยตื่นเต้นมาก
PerthSanta เลยครับ
ใช่ครับผม
ครั้งแรกเลย
แล้วก็ บอกเลยว่า เห็นเห็นเวทีจริงและยิ่งใหญ่มาก
ยิ่งใหญ่มากแล้วก็
ใช่ครับผม
ซ้อมมาสักพักใหญ่ๆแหละ
ใช่ครับผม
ครับพร้อมมากเลย
มั่นใจแค่ไหนพี่ชายบอกไป
ร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่
แค่มีน้องอยู่ข้างพี่ก็พร้อมเสมอ
อ้าว
ชื่อคอนหน่อยชื่อคอนหน่อย Time Stopper ยังไงฮะ
ครับเพิร์ธแซนต้า Time Stopper Fan Con ครับ
ครับ Time Stopper Fan Con ครับ
นี่
ก็ตามตามชื่อคอนเลยครับ
เป็นคอนเซปต์เป็นยังไงตาตา
คอนเซปต์ก็คือเราจะอยากให้ทุกคนมาหยุดเวลาไปกับเราฮะ
หยุดเวลาไปด้วยกันครับ
ใช่ครับ
แล้วหนูเอาอะไรมาให้พี่หยุดคะ
อะไรนะครับ
จะทำยังไงพวกพี่ได้หยุดได้ล่ะคะ
ครับ เอาจริงๆอ่ะก็แค่จ้องตากันก็ ก็เหมือนโลกหยุดอ่ะ
หมายถึงเราเหรอ
อ๋อ ฮอปเหรอฮอปเหรอ
อ่ะ
ครับ
เออ
ฮอป
อย่างในระหว่างทางมันต้องเลือกเพลงมันต้องเลือกคุยกันยังไงบ้าง
ครับ ก็จริงๆมีหลายแนวมากนะครับแล้วก็เราก็คุยกันบ่อยมากแบบช่วงนี้มันสองสามเดือนที่ผ่านมาเพราะว่าแบบเลือกเพลงกันเราคุยกันทุกวันเนี่ย
ครับผม ใช่ ใช่ครับผมเพลงแทบทั้งหมดเราเลือกกันเองเนาะ
ใช่ครับ ครับ
ก็รู้สึกว่าอยากให้มันครบรสได้มากที่สุดครับผมอ่า
ใช่
อย่างอย่างเพลง
เปรี้ยวหวานมันเค็มอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่
อ่าไม่ใช่
เปรี้ยวหวานเค็มเหรอ
อันนั้นรสชาติ
อ๋อโอเคอันนั้นรสชาติ
รสชาติรสชาติ มันมันเกี่ยวข้องกับเวลาด้วยไหมฮะเพลงแต่แต่ละเพลงที่เลือกมา
ครับ เกี่ยวกับเวลาไหมก็จริงๆก็มีนะครับก็ก็มีเพลงที่เกี่ยวกับเราด้วยแล้วก็
ครับผม ใช่
เรียกว่าหลากหลายแนวมากเลยครับน่าจะครบครบรสแน่นอนแล้วก็ทุกคนน่าจะจอยกันครับ
หลากหลายแนว ใช่ครับผมอยากให้ทุกคนมาหยุดเวลาไปกับเราในคอนเสิร์ตนี้ครับ
อย่างวันโชว์วันนี้มีกี่
จริงๆมัน
part อะฮะ
มีกี่ part เลยครับ
มีกี่ part
ถ้า
มีประมาณร้อย
วิ
part ได้ครับผม
โอ้โหเสร็จเสร็จกี่โมงได้
ก็ ลากยาวประมาณเที่ยงคืนครับพี่
จริงเหรอเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวพี่ไปนอนรอแล้วเดี๋ยวพี่ตื่นขึ้นมารับได้ไง
เอ้ยอยู่อยู่ด้วยกันก่อนอยู่ด้วยกันก่อน
เอา ก็จริงๆก็คือประมาณ ห้าหกเจ็ด part จริงๆก็เดี๋ยวต้องลองลองดูกันครับ
อืมจริงๆ
ลองดูกันครับ
ใช่
มันยากไหมด้วยความที่เราโชว์ด้วยกันมาโดยตลอดและเพิร์ธต้องเอาซานต้ามาอยู่ในโลกของเราเราต้องดีไซน์ให้น้องมาอยู่ในโลกของเรา
ครับ จริงๆก็
โลกแห่งการแสดง
เอาจริงๆก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอยู่ในโลกของกันและกันอยู่แล้ว
เออ
เมื่อกี้เขาจับภาพไม่ทันเมื่อกี้ตาพูดไปเลยนะลูก
ยังไงอ่ะ
เอาพูดเลยนะไหนเดี๋ยวพูดซิพูดซิ
เออ
พูดว่าอะไรนะ
ก็อยู่ในโลกของกันและกันอยู่แล้วไม่ใช่
อ่ะเราทำยังไงถึงมาอยู่ในโลกเดียวกันได้อ่ะ
ผมรู้สึกว่าอันอันนี้แบบแบบแบบจริงจังนะหมาย
อ่ะ
ครับ
ถึงว่า
จริงจังแล้วจริงจัง
รู้สึกว่าแบบทั้งทั้งผมกับน้องเหมือนเหมือนเบียนกันเข้าหากันแบบให้มาอยู่กันตรงกลางครับแล้วก็
อืม ใช่ครับผม
ลุยไปด้วยกันเสมอเลยครับ
ใช่ก็อย่างที่ผมบอกตลอดว่าแบบพี่อยากทำอะไรผม
ใช่
support พี่เสมอครับผมพี่ชาย
เหมือนกัน
เออ
พี่คนนี้น้องอยากทำอะไรพี่ก็ support น้องเสมอ
พี่ก็ support จ้ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณพี่มากครับ
ขอบคุณครับ
แต่มันต้อง
กันยังไงอะคะในเมื่อเรา
ครับ
เออถึง
สองคนไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้นนะคะในเรื่อง
ชอบเพลงชาวบ้าน
จริง
ของแนวเพลง
มันจริงๆมันก็แอบยากกันในคนละส่วนเหมือนกันนะครับอย่างอย่างทุกคนรู้อยู่แล้วว่าต้าเขาแบบเป็นไอดอลแบบเต้นก็จะเก่งมาก
ใช่ครับ ผมก็จะออกแนวฮิปฮอปหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ของเราล็อกอะ
ผมก็อาจจะสแกนหน่อยเวลาเต้นก็
เออเป็น
แนวสแกน
<laughs> เป็นแนวโจ๊ะแนวโจ๊ะ
แนวโจ๊ะแนวโจ๊ะ
เฮ้ย
ก็ยังพอได้อยู่
ยังไง
คือเมื่อกี้อะน้องบอกว่า
ก็ ครับ
ถ้าพี่อยากทำอะไรน้อง support แล้วเราล่ะ support น้องไหมพอเขาเต้นเต้นไง
นี่เดี๋ยวให้ ผมให้อยากให้รอดูคอนนี้มาก
เ
นี่
ๆว่าผมจะทำเพื่อน้องผมขนาดไหน
ออ
เออ
พูดไปเลยมีประมาณยี่สิบเพลงเราเต้นกี่เพลงเพิร์ธ
ผมแบบ อยากจะเก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์มากเลยว่ามันกี่เพลงแต่ผมซ้อมทุกคืนซ้อมทุกวัน
เอ้ย จริงครับผม เขาตั้งใจซ้อมมากเอาจริงๆต้องบอกว่าแบบ
ครับ
เขาตั้งใจจริงๆเขาพยายามมากๆเพื่อคอนนี้จริงๆครับผมว่า
ใช่น้องเขาก็ตั้งใจมากนะน้องแบบที่สุดเลย
ครับขอบคุณครับผม
เขาซ้อมเพื่อคอนหรือซ้อมเพื่อเรา
ซ้อมเพื่อแฟนๆครับซ้อมเพื่อแฟนๆนะ
ผม ผมซ้อมเพื่อต้าครับ
เปิดเก่งนะเรา
แล้วจะมีแอบจุ๊บแอบจิ๊บกันไหมคะแอบจุ๊บแอบ
จุ๊บ
ว่า
ก็อาจจะมีกินกินขนมอยู่หลังเวทีบ้างครับกินจุ๊บกินจิ๊บ
โอ้ย อ่า คนคนละอันนะ
อ๋อ
ก็แล้วแต่ feel เนาะแล้วแต่
แล้วแต่ feel ครับแล้วแต่ feel
แต่ว่าวันนี้แฟนคลับแบบฝ่าฝนมาเลยรู้สึกยังไงบ้างคะคือมารอตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
ครับ เอ้าข้างนอกฝนตกเลยครับ
ฝนตกหนัก
มันตกนะตอน
ฝนตก
มากใช่
บ่าย
โอ้จริงๆต้องขอบคุณมากเลยแล้วก็รวมถึงพี่ๆทุกคนมากเลยที่ที่มากันวันนี้มากๆแล้วก็แฟนคลับทุกๆคนด้วยครับที่
โอ้โห มากๆใช่ครับ ใช่ครับที่ support พวกเราเนาะ
ที่ support พวกเราครับ
ใช่ครับผม
วันงั้นวันนี้จะมี part เสียน้ำตาไหมคะ
พัด
ใคร
โอ
โอ้ยยังไม่อยาก้พูดเลยแค่พูดตอนนี้ก็จะซึ้งแล้ว
ย แล้วแล้วแต่ feel ดีกว่านะฮะรอติดตามดีกว่านะครับผมใช่
ครับ
ค่ะแต่ที่แน่ๆคือเอลเซนต้าได้
<laughs> อย่าเพิ่งร้อง ยังไม่
เออยัง
แต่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 แน่ๆตอนนี้คือพี่เพิร์ธคือได้แล้วใช่ไหม body จำแล้วถ้าเต้น
ครับ ถ้าเต้น เกือบร้อยครับผมจะทำให้ดีที่สุด
อ่า
ในในมุมของผมที่อาจจะไม่เคยเต้นมาก่อนเลยจะทำวันนี้
อ่า
ค่ะ
ให้ดีที่สุดเพื่อเพื่อต้ากับเพื่อทุกคน
อ่า
อ่า
ครับ
แล้วต้าล่ะจะไปร็อกแบบพี่เขาได้ไหม
ครับผมก็จะจะพยายามให้ได้มากที่สุดครับ
ครับ
เฮ้ยเรามัน
เก่งอยู่แล้วเราเก่งอยู่แล้ว
เรามัน สายสายร็อกกันอยู่แล้วเ
เออ
แต่มันต้องแบ่งกันยังไงอะ
ออไปด้วยกันได้ฮะ
ครับ
ต้องแบ่งเพลงกันยังไงว่าในใน
แบ่ง
part เรา part พี่อะไรเงี้ย
จริงๆก็เลือกกันคนละครึ่งนะหมายถึงว่า
ใช่ครับผมพยายามให้แบบเป็นตัวตนของพี่เพิร์ธแล้วก็เป็นตัวตนผมได้มากที่สุดอะไรอย่างนี้ครับผม
ใช่ครับ ก็จริงๆน่าจะครบ
ยังมีเพลงไหน
เอาไม่งั้นถามต้ากันว่าต้าถ้าเพลงเหมาะสำหรับพี่เพิร์ธถ้าเราเลือกให้เขาอะคิดว่าเพลงไหนเหมาะกับเขาจ้องตาพี่เขามอง
ครับ
เออ
<laughs> แนวโจไหมพี่
เดี๋ยวจะ
หมอลำ
บอกก็ดีก็ดีผมรู้สึกว่ามันดี
เฮ้ย
เออ
จริงก็ชอบนะ
เออ นี่เป็นเป็นอีกมุมหนึ่งที่ไม่มีใครรู้นะฮะ
นี่เหรอ
อ่า
พี่เพิร์ธชอบชอบหมอลำมาก
หมดแล้ว ผมนี่เซิร์ฟทุกวัน
เซิร์ฟ
เอาถ้ากลับกันเหรอ
อ่ะแล้วถ้าพี่เพิร์ธพี่ต้าถ้าไม่ใช่เพลงแดนซ์อะของพี่ต้า
ถ้า ถ้าต้าครับ
เออตาต้าเป็นยังไง
ต้าน่ารัก <laughs> ผมว่าน่ารักยิ่งเหมาะ <laughs> อยากเห็น
คือเราจะเลือกเพลงคิตตี้ให้น้องไม่ได้ไง
ใครเป็นเพลงหรือคนที่บอกน่ารักเนี่ย
ผมว่าวันนี้ต้าจะโชว์ความน่ารักให้ทุกคนได้เห็นมีความเท่ด้วยแล้วก็มีความน่ารักด้วย
โอ้ เออ เออแล้วแล้วผมโชว์ความน่ารักพี่จะโชว์ความน่ารักด้วยไหม
ก็ได้ถ้าน้องไปพี่ก็ไปด้วย
เออ
เอ อ
ไม่รู้ใครน่ารักกว่ากัน
มีมีแขกมีแขกรับเชิญไหมฮะ
แขกรับเชิญเหรอครับ มีมีอยู่แล้วครับมีแขกรับเชิญแต่จริงๆอยากอุบไว้นะก็
มีครับผม ใช่ รอให้ติดตามดีกว่า
รอการติดตามเพราะว่าเป็นการรวมตัวกันที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ฮะ
ตอนนี้ ใช่ครับผม <laughs> จริง
ส่วน
ผมว่าเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์แน่
ทำไมเรา ทำไมเราถึงเลือกแขกรับเชิญ
ความสัมพันธ์กับแขกรับเชิญ
นี้มา เอาแค่ความสัมพันธ์เอาแค่ความ
ครับ
เรากับ
สัมพันธ์
ความ
ความสัมพันธ์
ว่าทำไมถึงอยากให้เขามาร่วมแจมใน
สัมพันธ์
อืม
ที่พูดได้
เรียกเสียงเสียงเสียงสวรรค์มา
ไม่ยังไง
เสียงสวรรค์มา
สวรรค์มาแล้ว
อันไหนพูดไม่ได้ขอเป็นคำถามถัดไป
ไม่ก็แค่แบบว่าเฮ้ยทำไมถึงเลือกเขามา
เสียงสวรรค์
ครับ
เออ
อ่า
เข้ามา
ไม่เป็นไรจริงเราเราก็พูดได้แต่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเงินที่พี่พี่
เสียงในหู
อ่า
ไม่เป็นไรพี่ไม่เดือดร้อน
เอาเป็นว่าเราติดตาม
เราอยากให้เซอร์ไพรส์เราอยากให้
จริงๆ
ใช่
เซอร์ไพรส์
อยากเก็บไว้เซอร์ไพรส์ก็
ครับ เก็บไว้เซอร์ไพรส์ดีกว่าใช่
เป็นการรวมตัว guest ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้แล้วกันครับรู้สึกว่าเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มากๆ
อืม
แล้วแล้วใครเป็นคนเลือกเพลงให้เกสร้องร้องคุณเพลงนี้ว่า
จริงๆก็
ก็
เราติดตาม
อ่ะรอติดตาม
เราติดตามดีกว่า อีกอีกไม่นานเกินใช่
อีกไม่กี่นาที
เออ
อีกไม่กี่นาที
อีกไม่กี่
ไม่
ครับ
ใช่ครับ
ยอมหลุดเลยอ่ะ
รอดีกว่าฮะ
เออเอาเป็นว่า
ใช่เดี๋ยวจะได้เซอร์ไพรส์ไปพร้อมกัน
ใช่
เฮ้ยแต่ถ้าถ้ามานี่ก็คือแบบรู้เลยว่าแนวใครแนวมัน
แนวใครแนวใคร
เพราะถ้าเขามาพี่จะต้องมี
ครับ
react กับเขายังไงอ่ะเขาเปิดตัวเขามาแล้วอ่ะ
ว้าว
เออว้าวหรือแบบเฮ้ย
โอ้โห โอ้โห
จริงเหรออะไรอย่างเงี้ยไหม
ว้าว
อ่ะอ่ะอย่างถ้าเป็นของต้าต้าจะเป็นไง
เออ
หรือว่า
แบบนี้เลยเหรอ
ไม่ได้ อ่ะแล้วของพี่เพิร์ดอ่ะ
โอ้โห
โอ้ว้าว
อย่างเราสองคนอยากจะขอบคุณแฟนคลับเนี่ยที่เขาร่วมเดินทางมากับเรา
ครับ
โซเอาสอง
จนมันมีวันเนี้ย
ก็
โอ้โหโซเอาสองรอบเลยก็ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณทุกๆแรง
อืม ครับ
support จริงๆเอาจริงๆอ่ะถ้าไม่มีทุกคนก็
ครับ
ไม่มีเพิร์ธแซนต้า
ใช่ก็เหมือนที่บอกไปว่าต้องขอบคุณทุกคนมากเลยไม่ว่าจะอยู่ที่ทางบ้านนะครับคอย support เราในการ
ใช่ ครับ
train หรือว่าแบบอยู่ต่างประเทศ inter fan แล้วก็
ใช่
ทุกๆคนที่สนับสนุนพวกเรามาตั้งแต่วันแรกนะครับรวมถึงทุกคนที่มาวันนี้ด้วยแล้วรวมถึง
ใช่
พี่ๆนักข่าวทุกคนพี่สื่อทุกคนที่
พี่ๆนักข่าวทุกคนด้วย
support เพิร์ธแซนต้าตั้งแต่วันแรกจนมีวันนี้ต้องขอบคุณมากๆจริงๆครับขอบคุณนะครับ
ใช่ครับผม ขอบคุณด้วยครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆคนด้วย
แต่แต่แต่
ครับ
ครับผม
บัตร live streaming บัตร
live streaming live streaming
แต่ว่ายังมี
อ่า
สำหรับใครที่ซื้อบัตรไม่ทันนะครับโซเอาแล้วก็ยังมีบัตร
ครับ
live streaming ขายนะครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับ
ครับ
อ่าเก่งมาก
สองสองปีประมาณสองปีเนาะที่แบบ เดินทางมาด้วยกัน
เริ่มต้นมาด้วยกัน
ปีเดียวครับ
อ่า
หนึ่งปีฮะ
ปีเดียวใช่
ปีเดียว
ใช่
ใช่ใช่ปีที่แล้ว
เพิ่งสายรหัส
เริ่มปั๊บเลยปั๊บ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 
สายรหัสเพิ่งจบไปเอง
เอ
จริงๆเพิ่งครบรอบ
เราเรามีอะไรอยากขอบคุณกันละกันมาที่พี่ยังไม่รู้ว่า
ครับ
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเพิ่งเพิ่งครบรอบหนึ่งปีไปไม่นานเองใช่
ก็ เพิ่งครบรอบหนึ่งปีไปเมื่อปล่อยเพลง
อ่าเป็นยังไง
ที่แล้ว
ใช่ครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างเราขอบคุณกันละกัน
ใช่ครับ ก็ตั้งแต่ทำงานมามีความสุขมากจริงๆไม่
จริงฮะ
ไม่ได้พูดเล่นๆนะพูดจริงๆคือมีความสุขจริงๆแล้วก็เออ รู้สึกว่าน้องกับผมแบบ support ไปด้วยกันนะครับลุยไปด้วยกันถึงแม้มันจะโคตรเหนื่อยเลยแต่แต่เมื่อไหร่ที่หันไปเจอเขาก็มีความสุขเสมอครับ
อืม อืม
อืม
เออ
การมีตาอ่ะตาตาพูดก่อน
ตาตา
ครับผมก็ผมก็เหมือนกันผมรู้สึกขอบคุณพี่มากๆขอบคุณจากใจจริงๆเลยรู้สึกว่าการได้เจอพี่ทำให้ผมแบบอยากพัฒนาตัวเองให้ดีมากขึ้นนะครับผมเหมือนกัน
อืม
ใช่ครับ
รู้สึกไงว่าเสียงรอบข้างบอกว่าเราเหมือนกันมากเหมือนกันจนเกินไป
เหมือนเหมือนกันมากเลยครับ
เหมือนกัน
ใช่
ใช่ ผมผมเลี้ยงน้องมาเองครับ
ก็ <laughs> ผมก็เห็นพี่ทำอะไรผมก็ทำตามในแบบที่ดีใช่ครับ
ครับ
ครับ
<laughs> ดีสิแบบดีแบบดี
<laughs> ดีแบบดี
แบบดี
มีแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นครับพี่
ครับ
แปลว่าการมีต้าเข้ามา มันทำให้ชีวิตเรา
จริงๆผมก็รู้สึกว่าผมกล้าอะไรหลายๆอย่างมากขึ้นครับก็รู้สึกว่า
ครับ
มันมีลูกที่โชว์
เหมือนเราช่วยกันแบบช่วยกันส่งแบบส่งแบบให้เรากล้าทำทุกๆอย่างกันมากขึ้นนะครับ
อืม
อืมแล้วต้าค่ะมีพี่เขาเข้ามา เปลี่ยนไหม
ก็อย่างที่บอกว่าแบบ พี่อยากทำอะไรอะผมพร้อมที่จะ support เสมอ
อืม
แบบถ้าอะไรเป็นสิ่งใหม่ๆที่ผมต้องเรียนรู้อะผมก็จะพร้อมที่จะเรียนรู้ไปด้วยเออครับ
นี่
อ่ะไม่
ลูกเราอะ
ครับ
ขึ้นโชว์ไหม
น้องเมียจะขึ้นโชว์ไหม
โดเมียครับ
โดเมีย
โดเมียเก็บเป็นเซอร์ไพรส์ดีกว่าว่าจะมีหรือเปล่า
จริง
<laughs> ขอคำถามถัดไปครับ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ เขาวิ่งรอบงานแล้ว จะไม่มีเลยเหรอ
เอาอีกแล้ว
เขาวิ่งรอบงานแล้วนะ
ผมว่าอาจจะมีเพราะว่าจริงๆวันนี้ก็เป็นเป็นคอนเสิร์ตของ PerthSanta นะ
ก็ ก็ขอ เออ
โดเมียก็คือลูกของเราก็
ก็รอลุ้นรอลุ้นนะครับรอลุ้นดีกว่าเออ
ใช่ ใช่
ว่าจะยังไงนะครับผม
อ่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมากพี่
ขอบคุณ
นะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่ๆมากๆเลยนะครับขอบคุณนะครับ
รอดูคอนเสิร์ตค่ะ
เดี๋ยว insert ก่อน
ครับ